สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องจันจิราพารวยนะคะ มื้อนี้นะคะ จันจิรากะมีแนวทางความฝันของน้องครีมมี่มาฝากนะคะ น้องครีมมี่ก็คือลูกสาวของแอดจันจิรานะคะ โดนๆ เพิ่นสิฝันเทื่อนึงแล้วก็มาบอกให้แม่ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของน้องนะคะ กะตามภาษาเด็กน้อยนะคะ น้องก็สิเว้าตามภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปหาน้องนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า
ผีนี่คือเรื่องจริงนะ
เรื่องผีมันเป็นเรื่องจริงเลยเหรอ
จริงๆ ไปเลย มันจะแปลงร่าง <laughs> หนูกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วมีแตงโมมาตกใส่หัว หนูก็เลยตาย แล้วหนูก็กลับมาเกิดใหม่ ตอนนั้นหนูกำลังอยู่กับแม่กับพี่ แล้วแตงโมมันก็มาอีกแล้ว แม่ก็เลยจับมาแล้วก็หั่นหั่นหั่น แล้วพี่ก็บูลลี่ว่าผิวดำ ผิวดำ พ่อก็เลยเอาอะไรมาทาตัวให้ ผิวก็เลยวิบวับไปหมดเลย แล้วก็ได้หวีผมด้วยค่ะ แล้วก็ที่หวีผมน่ะเป็นสีทอง
ที่หวีผมเป็นสีทองแต่ว่าความเป็นจริงแล้วที่บ้านเราไม่เคยมีหวีสีทองใช่ไหมคะน้องครีม
ใช่ ใช่
เมื่อคืนฝันว่าได้หวีทอง น้องครีมฝันดีนะเนี่ย
<laughs>
แล้วฝันยังไงต่ออีกไหมลูก
ก็มีเรื่องจริงนะคะ เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องกับผีอะค่ะ
เป็นเรื่องผี ฝันเรื่องผีด้วย ฝันว่ายังไงบ้าง พูดให้แม่ฟังหน่อย
ไม่ได้ฝัน
อ๋อ ไม่ได้ฝัน มันเป็นเรื่องจริง
ใช่
มันเป็นเรื่องจริงที่หนูเห็น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ พูดให้แม่ฟังหน่อยค่ะ
ตอนนั้นหนูนอนอยู่ในห้องแม่อยู่แล้วผีกระสือมันอยู่ข้างหลังแม่ แล้วก็
ว้าย
แล้วมันโผล่ แม่ก็ไม่สนใจอะไร ก็เลยปลุกแม่ พ่อเข้ามามันก็หายไปเลยนะ พอพ่อออกไปมันกลับมา แล้วก็อยู่หลังแม่ต่อหน้าหนูเลย ก็เลยเอาผ้าไปปกหัวไว้ จนเช้าก็หายไปเลย
โอ้ เห็นผีกระสืออยู่หลังแม่
เออ ใช่
แล้วทำไมน้องครีมไม่ปลุกแม่
คือตอนนั้นแบบมันอยู่ใกล้ชิดมาก
โอ้ย น้องครีมกลัวเลยรีบเอาผ้าคลุมหัวเลย
ใช่
คลุมโปงนอนต่อ
ไม่ได้นอนต่อ ดูซ้ายดูขวา กว่าจะนอนได้ก็ขนลุกซู่ไปเลย
โอ้ กว่าจะนอนได้ขนลุกซู่ เพราะว่ากว่าจะหลับใช่ไหม แล้วทำไมไม่บอกพ่อล่ะว่าเห็นผีกระสืออยู่หลังแม่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้น ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนมันจะรบกวนพ่ออะค่ะ
อืม กลัวรบกวนพ่อ
ตอนนั้นพ่อกำลังนั่งกินข้าวอยู่
อืม
ไม่รู้นะตอนนั้นมีมุ้งอยู่แล้วมันก็โผล่มาได้ไงก็ไม่รู้
อ้าว ทำไมไม่รีบบอกแม่ ปลุกแม่ก็ได้แม่แม่เห็นผีกระสืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นแบบมีแต่ผีกระสือในสมอง
อันนี้มันนานหรือยังที่หนูเห็นน่ะ
นานแล้วประมาณ7 ขวบไม่ใช่7 ขวบสิอนุบาล2
ตอนอนุบาล2หนูเห็นผีกระสือ โอ้โห เห็นผีกระสืออยู่หลังแม่
มันอ้าปากค้าง
อันนี้มันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันใช่ไหม แล้ว
อ้าปากใส่ด้วย
หรอ มันมาหลอกหนูเหรอ แล้วทีนี้ทำยังไงทีนี้ต่อมาแล้วหนูเคยเห็นอีกไหม
ต่อมานี้ก็ในชีวิตจริงอีกมันอยู่บนฟ้าด้วยแล้วก็บอกแม่ว่าแม่แม่แสงอะไรไม่รู้สีแดงๆแล้วก็เลยวิ่งหนีเบลโคมาหุ่มอยู่ในห้อง
เพราะว่าตอนนั้นทำอะไรกลัว
ตอนนั้นแบบกลัวไปหมดเลย
น้องคิมนี่เป็นคนกลัวผีไหม
เป็น
เป็นคนกลัวผี
ใช่
แล้วก็เห็นผี
ใช่
เห็นผีตั้งแต่ตอนอายุ เท่าไหร่นะ อนุบาล2ก็ประมาณ5ขวบ
ใช่
โอ้โห แล้วตอนนี้น้องคิมเห็นไหมคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้ยังเห็นอยู่ไหมหรือไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นหรือว่ามันมีแต่อยู่ในความฝันตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้มาแต่ในความฝันอย่างเดียวเลย ไม่เห็นความจริงเหมือนตอนนั้น
ใช่ บางครั้งก็โผล่มาเป็นความจริงก็มี
บางครั้งก็โผล่มาในความจริง
อืม
ตอนโตแล้วนี่เหรอ
ใช่
ตอนไหนล่ะ แม่อยู่ด้วยไหม
ตอนนั้นแม่ไม่อยู่เลย
แม่ไม่อยู่แม่ไปไหน
แม่ไปตลาด
แม่ไปตลาด มันมาตอนกลางวันเหรอ
ไม่ มันมาตอนเย็น
มันมาตอนเย็น อ๋อ
เย็นเย็นค่ำ
แล้วหนูก็วิ่งเข้าห้องอย่างเดียวเลย
ๆใช่
ถ้าวันไหนหนูเห็นใช่ไหม
สิ่งเดียวที่จะเลงได้ก็คืออยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง แล้วมันจะไม่กล้ามาหลอกหนูอีก
ไม่บางครั้ง เอออยู่มันมีห้องพระอยู่แต่ว่าไม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะป้องกันได้ไหม
เหรอ มีห้องพักของพ่อใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แล้วหนูว่ามันป้องกันได้ไหมล่ะ
คิดว่าป้องกันไม่ได้ตอนนั้นน่ะแล้วพ่อค่อยมาบอกว่ามันป้องกันผีได้
เออ เรารู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกก็โล่งแล้วก็เลยชอบมานั่งอยู่ห้องพระบางครั้งก็อยู่ในห้อง
เหรอคะ ถ้าวันไหนเหมือนว่าจะมีผีมาให้หนูเห็นเนี่ย หนูก็จะมานั่งที่ห้องพระของพ่อใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าทำไมมันป้องกันผีได้
ใช่ห้องพระน่ากลัวอยู่แต่ว่ามีป้องกันผีไว้
หนูกลัวห้องพระด้วยเหรอ
ไม่ได้กลัวห้องพระกลัวมันโผล่มา
เออ กลัวมันโผล่มา แต่ว่ามันไม่กล้ามานะ ถ้ามีห้องพระมันกลัวพระนะผีนะ อืม แล้วน้องครีมตอนนี้เลิกกลัวหรือยังคะ
ก็ยัง
ยังไม่เลิกกลัวเลย
ใช่ มันอยู่ในสมองตลอด
โอ้ <chuckles> เรื่องผีแบบตอนที่หนูเห็นตอนเป็นเด็กอย่างเงี้ย มันก็อยู่ในสมองหนูแบบอยู่ในความจำของหนูอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่เคยลืม
ไม่เคยลืมเห็นตั้งแต่ตอนอายุ5 ขวบ แต่ว่าโตมาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นแต่ตอนที่ มาในความฝัน อืม แล้วช่วงนี้ฝันเห็นผีไหม
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยฝันแล้ว
อืม ถ้าวันไหนฝันเห็นผีเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกคือขนลุกแล้วก็รีบๆมืนตาให้มันได้แล้วก็ไปปลุกแม่
มาปลุกแม่ บอกว่าฝันไม่ดีใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้พอน้องครีมฝันไม่ดี แล้วแม่มีวิธียังไงทำให้น้องครีมเลิกฝันร้าย เลิกฝันเห็นผี
สวดมนต์
สวดมนต์ แม่จะพาน้องครีมสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ๋อ แล้วพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ ตื่นขึ้นมา หนูก็ไม่ฝันเลย
ใช่
คืนนั้นก็คือไม่ฝันร้าย ไม่ฝันเห็นผีเลย หลับสบายใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แล้วเมื่อคืนนี้ก็คือหนูฝันว่าได้หวีทอง
ใช่
ฝันว่าได้หวีทอง โอ้ แล้วน้องครีม เขียนเลขให้แม่หน่อยสิ น้องครีมชอบตัวไหนวันนี้น่ะ
ได้
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ ไหนลองเขียนให้แม่หน่อยอะ
เขียนตรงไหน
เขียนตรงนี้เลย เขียนให้แม่ หนูชอบกี่ตัว หนูก็เขียนลงไปเลย 3 ตัว
สามตัว
เอาเลขที่หนูชอบนะ หนูคิดว่าหนูชอบตัวนี้แหละนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอเค มี3ตัวเท่านี้เหรอลูก
ใช่
ไหนยกให้แม่แม่ FC ดูหน่อย อันนี้เลขน้องครีมนะคะ น้องครีมเพิ่นฝันเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็แล่นมาบอกให้แม่ฟังเนาะ แล้วน้องก็ได้เว้าประสบการณ์ที่น้องเคยเห็นผีตั้งแต่น้องอายุ5 ขวบให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือหนูชอบตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของน้องครีมนะคะ นานๆน้องจะบอกแม่ทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะฝันทีหนึ่งนะคะ ก็น้องก็มาเล่าประสบการณ์ที่น้องเคยเจอผีตอนเป็นเด็ก แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วนะคะ จะมาในรูปแบบของความฝันแทนนะคะ พอน้องเห็นอะไรตอนเป็นเด็ก เด็กน้อยจะชอบเห็นนะคะ แล้วก็จะมาพูดให้แม่ฟัง มาพูดให้พ่อฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ แกจะมีเซนส์ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม